ส่องเจ็ดลูกยางสาวไทย สวยใสในลุคสุดชิลค่ะ เรียกได้ว่าฝีมือไม่เป็นสองรองใคร ความน่ารักก็ไม่เป็นรองเช่นกันค่ะ ส่องเจ็ดลูกยางสาวไทย สวยใสในลุคสุดชิล กลายเป็นขวัญใจชาวไทยทั้งประเทศค่ะ สำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่หลายคนคงได้เห็นความสวยใสของพวกเธอในสนามกันไปแล้ว แต่มุมนอกสนาม พวกเธอก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ คนที่เจ็ด ศศิพร จันทวิสูตร มือตบหัวเสาที่แจ้งเกิดเต็มตัวในศึกชิงแชมป์โลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ฟอร์มของเธอนั้นเข้าตาแฟนชาวไทยแบบสุดๆ ยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับ ส่วนลุคนอกยูนิฟอร์มของสาวออมสินนั้น ต้องบอกเลยว่าสดใสไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ เพียงเท่านี้เธอก็กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของชาวไทยไปแล้วค่ะ ต่อกันที่คนที่หกค่ะ ปิยนุช แป้นน้อย ตัวรับอิสระสาวชาวปักใต้ รับใช้ชาติมาอย่างยาวนานค่ะ เป็นอีกหนึ่งกุญแจของสำคัญสำหรับใครหลายคน ทำความสำเร็จให้กับทัพลูกยางสาวไทย แต่ความเด็ดของเธอไม่ได้มีแค่ในสนาม เพราะนอกสนามเธอก็เด็ดไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าสไตล์การแต่งตัวไม่ธรรมดา ออกแนวสาวแซ่บสุดน่ารัก โชว์หุ่นอันผอมบาง สวยจริงๆค่ะสาวคนนี้ คนที่ห้า พรพรรณเกิดปราด เซนเตอร์มากประสบการณ์ อาวุธเด็ดของนักตบสาวไทย การจ่ายบอลของสาวชมพู่นั้น บอกเลยว่าครบเครื่องเรื่องมือเซตมากค่ะ จนกลายเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ ลุคนอกสนามของเธอนั้น เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ใส่ชุดไหนก็ออกมาปัง ยิ่งยิ้มก็ยิ่งน่ารักสุดๆ คนที่สี่ อัชราพรคงยศ มือตบหัวเสาทรงพลัง เจ้าของฉายาตบสนั่นลั่นทุ่ง เรื่องฝีมือของเธอนั้น เสมอต้นเสมอปลายเอามากๆค่ะ ส่วนเรื่องนอกสนามสาวคนนี้งานดีไม่แพ้กัน เพราะว่าด้วยลุคสาวผมสั้น บวกกับสไตล์การแต่งตัวเป็นสายชิล แต่ก็แอบแซ่บหน่อยๆ จึงทำให้สาวเพียวนั้นกลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะ คนที่สาม พิมพิชยาก๊กรัมย์ ตัวตบตรงข้ามหัวเสา เจ้าของฉายาราชินีบีหลัง ในสนามเธออาจจะเห็นว่าตบโหดสุดๆเหมือนโกรธใครมา แต่ตัวจริงน่ารักจริงๆนะคะ โดยลุคนอกสนามที่แต่งตัวสบายๆ ผมสั้นน่ารักสดใส ส่งยิ้มอยู่ตลอดเวลา เป็นลูกยางสาวไทยอีกหนึ่งคนที่สวยน่ารักเช่นเดียวกันค่ะ คนที่สอง ทัดดาวนึกแจ้ง มือตบบอลเร็วขวัญใจชาวไทย สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองตั้งแต่ยังอายุยังน้อยค่ะ ครองใจชาวไทยมาโดยตลอด เพราะว่าการเล่นที่ยอดเยี่ยมและหน้าตาที่น่ารัก ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ ชีวิตนอกสนามของเธอออร่าจับค่ะ ใส่ชุดไหนก็สวยปังทุกลุคเลยทีเดียว และคนสุดท้ายชัชชุอร โมกศรี ตัวตบหัวสาวสุดคิ้วของวงการค่ะ ถึงแม้ว่าในรายการชิงแชมป์โลกล่าสุดฟอร์มเธอจะตกไปหน่อย แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของกีฬานะคะ ความน่ารักของสาวบุ๋มบิ๋มนั้นไม่แผ่วแต่น้อยเลยค่ะ เพราะว่ายังคงเป็นสาวสายเหมาะสมกับรอยยิ้มที่ดูน่ารัก ทำให้หนุ่มๆที่ได้เห็นเป็นต้องหลงรักสาวคนนี้จริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ด้วยค่ะ